ครับสวัสดีครับวันนี้ ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับการห้ามเลือดนะครับ มานำเสนอกันนะครับ เวลามีดบาดเนี่ย บางครั้งแผลก็จะ ลึกแล้วก็มีเลือดออกเยอะนะครับ แผลที่กว้างที่ลึกมันจะมีเลือดออกเยอะแล้วก็ เราจะ ต้องห้ามเลือดก่อนก่อนที่จะรักษาแผลนะครับ วิธีการที่ห้ามเลือดได้ดีมากๆก็คือการใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ เนี่ยเหมือนในขวดข้างหน้านะครับแล้วก็ ชุบด้วยสำลีนะครับ ชุบให้ชุ่มเลยนะชุบด้วยสำลีให้ชุ่มเลย แล้วก็เอามาวางตรงบริเวณแผลนะครับ อันนี้เป็นแผล ที่โดน กระจกบาดนะครับ อันนี้ วันนี้วัน จันทร์นะอันนี้แผลแผลนี้โดนเมื่อวัน เสาร์ตอนบ่ายนะครับ ผมก็ใช้ มันก็มีเลือดออกเยอะพอสมควรแล้วก็ผมก็ใช้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับชุบด้วยสำลี แล้วก็ พอชุบสำลีให้ชุ่มนะแล้วมาแปะไว้ อ่าแล้วก็กดไว้อย่างนี้กดไว้เบาๆนะครับ สักพักนึงเลือดก็จะหยุด นะ แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวมันจะดีสำหรับการที่ทำให้แผลนี่หายไวนะครับ ก็ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมก็แค่ ยังไม่ถึงสองวันนะ เสาร์ตอนบ่ายมาอาทิตย์ แล้วก็ มาจันทร์ประมาณสองวันนะ ตอนนี้ผมถ่ายคลิปก็ประมาณ อตอนบ่ายของวันจันทร์นะครับ แผลก็เริ่มหายแล้วนะครับ เนี่ย นี่แผลแค่สองวันเอง ก็ถือว่ากว้างพอสมควร แล้วก็ ลึก ใช้ได้นะแล้วก็มีเลือดออกเยอะ พอเราเอาสำลี ชุบกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็เอามา กดไว้ที่แผลนะครับประมาณสักห้านาทีแผลก็ เลือดก็เริ่มหยุดนะครับแล้วก็ เราก็สามารถที่จะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ย น้ำมันมะพร้าวมันจะทำหน้าที่ในเรื่องของการ สมานแผลในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ผมก็ใช้สำลีแปะอย่างนี้ใช่ไหม ก็อาจจะพับให้มันเล็กอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าเราจะเอาไป แปะตรงแผลแล้วก็ใช้ พลาสเตอร์พันนะครับ มันก็จะทำให้แผล หายได้ไวยิ่งขึ้นเพราะว่า มันจะมีปริมาณของน้ำมันที่มันซับอยู่ใน ตัวสำลีมาก อพอที่จะ ช่วยทำให้ แผลเนี่ย หายได้ไวนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ขอบคุณขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ